chiangrai 64 กิโลเมตรนะครับ กรุงเทพ 891 นี่คือหลักกิโลยักษ์ที่อยู่ที่เหนือสุดยอดแดนสยาม นะครับ แม่สาย จังหวัด chiangrai ครับ MrHotsia.com พาเที่ยวแม่สายนะครับวนรอบเมืองแม่สาย นี่คือ ด่านผ่านเข้าออกด่านที่1มันจริงมีอีกด่านนึงนะครับยังไม่ได้เปิดนะเป็นด่านสินค้า